<laughs> มีอะไรเฮียป๋อง
ไม่ต้องถามได้ไหม
เอาไหม
เรียกก็มาเถอะนะ
โอ้โหมันคือเป็นหนูน้อยจำไม่อะอยากจะรู้เอ๊ะอยู่ๆก็มาเรียกกัน
รู้ว่าในชีวิตคุณน่ะ ไม่เคยเห็นหรอก
เห็นอะไรอ่ะ
ย้ายต้นสักขนาด
ฮะ มีย้ายต้นสักด้วย อ้าวผมไม่เคยเห็นจริงๆบอกตรงไม่เคยเห็นเอาไหน
20 กว่าปีมาดู วิธีการย้ายเขาย้ายกันยังไง
นะไปดูสิ
แล้วไปดูวิธีการปลูกเขาปลูกลงกันยังไง
เออ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เนี่ย นี่ฮะโอ้โหเฮียป๋องนี่ รู้สึกว่า หูตากว้างไกลจริงๆนะ <laughs> อยู่บางป่ายังมามองเห็นอีก เห็นไหนโอ้โห โอ้โห โอ้โหโค่นไปแล้วโน่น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 ใช้แมคโครโค่นฮะ
ร้อน
แล้วตอนเขาเอาไปเนี่ยเขาเอาไปยังไงเนี่ย
นี่ไง
โอ้โหพี่น้อง ขนกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้า
โอ้
คือต้องเข้าใจก่อนว่ารถเนี่ยเขาต้องใส่ไปเพราะน้ำมันก็แพงเขาต้องย้ายไปที่นู่นอ่ะ
อ่า อืม
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าที่นู่นมันเป็นยังไง
อ่า
ว่าย้ายไปแล้วมันเป็นยังไง
อ๋อนี่
นี่ย้ายมาวันนี้วันที่2แล้วนะ
เหรอ
ย้ายมาวันจันทร์วันนี้อังคาร
อืมอืมอืม
นี้เดี๋ยวเขาคงจะเลิกงานแล้วแหละ
เดี๋ยวเราดูตรงนี้เฮียป๋องพาไปดูด้วยนะว่าเขาไปปลูกตรงไหน
เฮ้ยได้อยู่แล้ว
นี่โอ้โหดูเฮียป๋องว่า มัน
หลายๆคนที่ไม่
คุณดูที่ว่าเขาขนกันสักกี่ต้นน่ะเนี่ย เนี่ย
แล้วเขาล้อมอย่างนี้เลยนะ
เขาไม่มีรากแก้วเนาะไม่มีรากแก้วเลยเขาตัดทิ้งหมดเลย
เขาตัดแล้วตัดก่อนหน้านี้แล้ว
ตัดละตัดก่อนหน้านี้ก็คือให้รากแขนงมันออก
พอมันมีเริ่มมีรากเขาก็จะพอตัดแล้วเนี่ยดูว่ายอดมันแตก
อืม
พอยอดมันแตกก็เริ่มมาขุด ย้าย
นี่ฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะโล่งแล้วไม่มีแล้วนะนี่โอ้เนี่ยที่คุณบอกว่า2 วันก่อนไปตรงนู้นนะที่นู้นนะหายไปหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
นี่ฮะ เป็นวิธีการขนย้าย
เดี๋ยวคุยกับเจ้าของคนขนย้าย
นี่ฮะเนี่ยใช้ รถ อ้าวสวัสดี ครับแม่ โหสายไฟกลัวสายไฟ
กี่ต้นเนี่ยกี่ต้น35ต้น
โอ้ไปขนไป35ต้น นี่ฮะ ดูว่ากว่าจะได้ ต้องระวังด้วยฮะเพราะมีเนี่ยสายไฟข้างบนเนี่ยนะกลุ่มต้นนู้นอ่ะ เขายังไม่ได้ตัดเพราะมีสายไฟ นี่ฮะ
เสร็จไหมเนี่ยวันนี้
โอ้เดี๋ยวฮะ นี่ฮะมาดูวิธีการโค่นเลยนะ แล้วตรงนี้ล่ะ รออยู่ใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ต้องตัด
อ๋อ เนี่ยเรามาแค่นี้เองถึงแค่นี้ ต้นสุดท้าย
ท้ายมาถอยเสาไฟ
อ๋อ
เฉยๆไปงั้นน่ะ
เดี๋ยวมันโตไปงัดเสาไฟอีก เดี๋ยวก็ต้องเสียเวลากันอีก ก็นี่แหละฮะ ทั้งหมดกี่ต้นนะ
35
35ต้น โอ้โห
รอดไหมรอดไหมนะเดช รอดไหม
รอด 90% แหละ
โอ้โห
อาจจะ 100% ด้วย
แต่ใบเลยนะ
ใช่แต่ไป
ณเดชน์ล้อมเองใช่ไหมเนี่ยล้อม
จังหวะดีไงจังหวะหน้าฝน
เปอร์เซ็นต์รอดจะดี
เขา บอกต้องล้อมหน้าฝนใช่ไหม
ใช่ ล้อหน้าฝนเปอร์เซ็นต์มันจะสูง
มันก็ไม่ได้หน้าฝนหรอกจังหวะมันดี
มันมีฝนมีอะไรด้วย
เรามาเร่ง
แต่เราก็เร่งก่อนแหละ
ที่หมาย
นี่ฮะ ฮะเกือบแล้วนะ ดูฮะนี่พามาดูกันจะๆเลยฮะนะ
ป่าแต่ป่างานใหญ่เขาเนาะ
อ้าวนะเกือบแล้วเกือบแล้วนะดูการโค่นเลยฮะนะ โอ้โหพลังมหาศาลครับโอ้เอาเกือบแล้วนะ นี่ฮะ นี่ อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาลงยังเดี๋ยวจะลงแล้ว
ออก
เนี่ย
ไปเรื่องนี้
พลังมหาศาลนะของรถ แบ็คโฮ รถ โอ้โหนี่เรียบร้อยฮะ เขาชักลากออกไปเห็นไหมฮะจะมี เชือกโอ้โหเนี่ยนะ หิ้วไปอย่างนี้เลย เนี่ยฮะไปละ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าที่เขาเอาไปลงตรงไหนเนี่ย แล้วเป็นยังไงมั่งนะเดี๋ยวติดตามกันฮะนะ ลากไปแล้วก็ไปโยงขึ้นรถเห็นไหมฮะ เอาไปวางบนรถ
โอ้ยฝนตกอีกเขาวิ่งอีก
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่าเขาวางยังไงโอ้เฮียป๋องเดินมาเจอไม้ไผ่นะล้มขวางถนนนี่ เนี่ยใช้พลังนี่แหละฮะ
เฮ้ย มาถ่ายเลยมาช่วยกันดึงนะ
เอ้าเหรอแม่ก็นึกว่าให้โชว์พลัง เดี๋ยวแป๊บเอา เอ้ย
โอ้ยไม่ได้หรอกมันติดไอ้นี่ว่ะ
เอาอย่างน้อยคือเปิดช่องทางให้เขาสามารถที่จะ เดินกันได้อ่ะ เนี่ยนะ
พอได้เดี๋ยวต้องเอามีดมาตัด
เนี่ยฮะมาเดี๋ยวต้อง รอเอามีดมาตัดนะ
เดินออกกำลังกาย
เนี่ย
แม่รถมันก็วิ่งหลบนะแทนที่มันจะหามีดมาฟัน เฮ้ย
<laughs> อ่ะนี่แหละ เป็นไงได้ข่าวว่าโหเหนื่อยน่าดูเลยงาน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ฮะอะไร
โอ้ยตัดกล้องไปข้างหน้าก่อน
เฮียป๋อง
นี่ไงย้ายมาแล้ว
โอ้โห นะ
เห็นไหม
นี่ฮะต้นสักที่บอกว่า
โอ้
ที่เขาจะย้ายมาใช่ไหม
20 กว่าปี
20 กว่าปี25 ปีที่
ย้ายมากบแล้ว
เฮียป๋องบอกว่า เขาตัดตรงไอ้ ข้างถนนนะ
ขุด
ที่ เขา
ล้อมา
ก็เลยขุดล้อมมานะเนี่ยตัดกิ่งตัด ยอดออกหมดเลย เนี่ยฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดแตกก็โอเคนะ
ก็คิดว่าน่าจะรอดน่าจะรอดโอ้โห คุณดูความสวยงามนี่ขนาดยัง
เสียบไว้แม่งขึ้นสองฝั่งนะอาจารย์
นี่มันยังไม่ได้ไอ้แตกยอดแตกอะไรมันก็ดูสวยงามแล้วนะเป็น โอ้โหใครยังไม่มีโอกาสได้มา วิ่งโซนนี้ลองมาดูฮะมาดูมาเก็บบรรยากาศ นี่คือพวกนี้มันจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ในแบบว่า
น่าจะย้ายมาเนี่ยแหละวันสองวันนี่แหละ
ผ่านไป สักปีสองปีเนี่ยมันจะเป็น เป็นอุโมงค์
ไม่รู้ว่ามาจากไหน
เป็นอุโมงค์เดี๋ยวเป็นอุโมงค์
ใครบอก
นะผมนั่นเล็กไอ้
ต้นไม้ดิ
คาดการณ์มันจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้
ก็พูดทั้งหมดอุโมงค์เอ๊ะไปปลูกต้นไม้เป็นอุโมงค์ได้ไง
<laughs>
บ้าไปแล้ว
นะ
รถสักนะ
เนี่ย
ขนาดสองคนโอบหรือเปล่า
ลองดูสิ โอ้โหเฮียป๋องไม่ถึงแล้วไม่ถึงต้องประมาณ3แขนคุณมีแค่2 แขนไม่พอ
ไม่ถึง คนครึ่ง คนครึ่ง
เออคนครึ่งคนครึ่ง
แล้วก็เอากบลงไป
อืม
ไม่กบเฉยๆนะเนี่ย
อ่าฮะ
เขาไม่ได้กบเฉยๆนะ
อ้าวกบแล้วทำอะไรต่อ
กบนอกกะลา
เออหืม
อะไรขุนกล้องยึกยักยึกยัก
<laughs>
ทำอะไร
มัน เอยยุง
ฮะ
<laughs> ยุงแหมมันมา
ใครบอก
ยุงนี่มันยุ่งจริงๆ
ใครบอก วะ
<laughs>
หูก็ขัด
เออ
นี่สวยสวยแล้วถ้าเกิดมันติดนะ
เออ เออ
นี่นะ จะกลับไปบอกเมียดีไหมเนี่ย
เออว่าไง
ว่า เขาย้ายต้นไม้มาแล้วเมื่อวาน
เออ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 
เออ
เนี่ยต้องมาเก็บบรรยากาศกันนะ
ผมไม่ชวนคุณมาคุณจะรู้ไหมตรงนี้เขา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครบอกเลยไม่มีผู้สื่อข่าวมาแจ้งเลย
คือเขาก็เร่งทำงานนะทางอะนะ
เออ เออ
เขาก็อยากจะย้ายตั้งนานแล้วแหละเขาจะได้เทแล้วเสร็จงานจบงาน
อืม ใช่
นี่งานสะพานก็จะเสร็จแล้วไง
เออเออมันใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยดูสวยเอาไปเดินไปดูเรื่อยๆนะ
สวย
เนี่ย โอ้โหนี่ฮะเฮียป๋องเราว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันสุดยอดจริงนะฮะ เนี่ย
มัน สุดยอดนะ
อืม เนี่ยมันจะมีต้นไม้สองข้างทางเนี่ย
แล้วเราเหมือนวิ่งไปผมนึกถึงไหนว่าลานสัก อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
อืม อืม
ทางเขาสวยมาก
เออ
สวยนั่งอยากปลูกสักสองข้างทางเนี่ย
อืม
แล้วมันเหมือนเป็นอุโมงค์เราวิ่งไปโอ้ย เป็น20-30 กิโล
อืม
มันเป็นอุโมงค์ไม้ต้นสักผมเปิดกระจกรถทั้งหมดเลยแล้วก็รับ บรรยากาศมาเลย
เนี่ยตรงนี้ผมคิดว่านี่ในอีกอนาคตอีกประมาณสักปีสองปีอ่ะตรงนี้อาจจะเป็นแลนด์มาร์คของการที่ หลายคนจะมาถ่ายรูปนะมาออกกำลังกายแล้วมาถ่ายรูปมาเก็บบรรยากาศ
เดินวิ่ง
นะเป็นอุโมงค์ต้นสักตรงนี้
ถ้าเกิดผม ยังลาออกไม่ได้เนี่ยผมก็คงจะเอาตรงนี้เป็นให้ที่ที่นักวิ่งหรือนักเดินเนี่ย
อืม อืม
ได้มาเดิน
มาสัมผัสบ้างกันเถอะ
ได้มาสัมผัส
อืม
และได้ถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆตรงนี้
อืมอืมอืม เนี่ยฮะ
จะดึงนักวิ่งมาทางนี้ให้ได้
เนี่ย
ดึงคนเดินมาทางนี้ให้ได้
บรรยากาศถือว่าดีมากเลยฮะดูหนูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยป๋องเราดูข้างหลังใช่ไหมโน่นโน่นมันเป็น สองสองฝากฝั่งที่มีต้นไม้ที่สวยอยู่
ใช่ใช่ใช่
ริมข้างทาง
แล้วฝั่งเนี้ยมันจะเป็น
เป็นคลองไหมฮะ
เป็น
คลองและชายป่า
คลอง
เนี่ย
เก็บรายละเอียดให้ดีสวย
เนี่ยเนี่ย
ยังย้ายมันไม่หมดยังย้ายมันไม่หมด
อืมยังอะไร
สวยสวย
และยิ่งตอนที่ถ้าเกิดว่าเนี่ยที่ยอดของที่มันด้วนๆอยู่มันเป็นพุ่มขึ้นมาเนี่ย
พุ่มขึ้นมา
โอ้โห สวยงามมากๆฮะนะ
นึกภาพไม่ออกนึกภาพไม่ออก
อืมอืมอืม
ต้องคอยติดตามดูว่ามันอีกกี่ปีกี่อะไรมันถึงจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ขึ้นมา
เออเออ ใช่ใช่สิ่งที่เราพูดก็คือมันเป็นจินตนาการในที่เราอยากจะเห็น
ใช่ แล้วความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อืมอืมใช่ต้นมันจะตายหรือเปล่าต้นมัน
เดี๋ยวติดตามช่องนาเล็กเยตนายไป
จะไอ อ่า อ่าฮะเดี๋ยวจะ
ช่องเฮียป๋องก็ อาจจะมาถ่ายบ้างแต่ผมไม่ชอบซ้ำรอยใครไง
ก็มา เอางั้นคุณก็เดินบนยอดถ่ายไปก็ได้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมปีน
เออปีนเออน่ะปีนไปถ่ายไป
ผมไม่ปีนนะคนเดินผ่านนะคิดดูภาพโอ้ย
<laughs> อืมเออ สุดยอด
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมเอาแค่กลางต้น
กลางต้นพอ
โอเคนึกว่าจะเอาสุดยอดเลยอืม
เฮ้ยนาเล็กให้นาเล็กสุดยอด
<laughs> เฮ้ยผมเอาแค่เนี่ยตามถนนเนี่ยพอแล้วผมไม่ต้องไปสุดยอดแล้ว
เนี่ยมันดูแล้วมันจะสวยแล้วมาเดินตอนเย็นนี่ก็อยากเดินซุ้มเนี่ยก็มาถ่ายรูปกัน
เนี่ย
แล้วพอมีต้นไม้ใหญ่พวกต้นไม้เล็กพวกนี้ก็จะไม่ขึ้นเนี่ย
ใช่
มันก็จะบดบังหมด เดี๋ยวมีเวลาว่างผมมาใส่ปุ๋ยอีก
อ่าอ่าอ่า ต้องรอให้รากมันนี้งอกดีๆก่อนค่อยใส่ปุ๋ย
รากมันเดินเขาเรียกรากมันเดิน
อ่า แล้วมันใช้กี่ขา
ฮะ สี่ขาดิเหมือนดัมมี่อ่ะ
<laughs> เอ้าเหรอ
เออ
เฮ้ยคุณนี่ <laughs> ไม่รู้ผมถึงถามนี่ไงว่าเออ
คุณรู้ป่ะเนี่ยคุณเรียนต้นไม้มา นี่ไงบอกไว้เป็นความรู้นี่ไงผมก็รู้หน้าตาคุณไม่น่าจะรู้
อ่า <laughs> เออ
ขอบคุณมากนะครั
อ่าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บสวัสดีครับบ๊ายบา ย